Movie Shake โค้กเปิดช่วงเวลาสุดพิเศษ
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันครับ ตัวละคร Batman ก็เป็นหนึ่งบทบาทที่มีนักแสดงหลายคนเคยรับบทนี้ครับ อย่างไมเคิลคีตันเบนแอฟเฟล็กที่กลับมารับบทนี้อีกครั้งใน The Flash แต่นักแสดงที่เคยรับบทนี้อย่างคริสเตียนเบลไม่ได้กลับมารับเชิญในบทนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเคยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับว่าจะกลับมารับบท Batman อีกครั้ง ถ้าหากว่าคริสโตเฟอร์โนแลนกลับมากำกับ ซึ่งทั้งคริสเตียนเบลและคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยทำหนังมนุษย์ค้างคาวด้วยกันมา 3 ภาคด้วยกันนั่นก็คือ Batman Begins ในปี 2005 The Dark Knight ในปี 2008 และ The Dark Knight Rises นะครับในปี 2012 ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เบนแอฟเฟล็กแล้วก็ต่อด้วยโรเบิร์ตแพตตินสันมารับบทเป็นมนุษย์ค้างคาวต่อจากคริสเตียนเบลในหนังฉบับของผู้กำกับแซ็กชไนเดอร์และก็แมตต์รีฟครับ ไม่แน่นะครับในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นคริสเตียนเบลกลับมารับบทเป็น Batman อีกครั้ง ถ้าเกิดว่าได้คริสโตเฟอร์โนแลนมากำกับต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.